สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ คลิปที่แล้วแอดมินได้นำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งได้ออกมาพูดดูหมิ่นดูแคลน ประเทศที่ให้กำเนิดแล้วก็ดูถูกคนไทยเรานะครับหลายอย่างนะครับที่ผู้ชายคนนี้ได้พูดถึงแต่แอดมินได้นำมาเสนอใน แค่บางตอนเท่านั้นนะครับมีหลายเรื่องหลายราวที่เขามาพูดนะครับแล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่เขาพูดไปเขาก็ไปพาดพิงคนอื่นนะครับไปพาดพิงอะไรหลายๆอย่างพี่น้อง อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องไปรับชมคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ประเทศไทยตอนนี้มีตำรวจเกษียณคนหนึ่งนะเขาเป็นดาว TikTok เขาเป็นดาว Facebook ดาวทั้งหลายแหล่ในโซเชียลนะเขาจะทำคอนเทนต์วิพากษ์วิจารณ์ใครไม่รักประเทศไทย ก็ออกไปจากประเทศนี้ประเทศนี้ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นะเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์ผู้ยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ไทย เขาบอกว่ามึงพูดได้ยังไงว่าว่าพ่อมึงเป็นเจ๊กแม่มึงเป็นลาวมึงออกจากประเทศนี้ไปถ้ามึงไม่อยากอยู่ที่นี่มึงได้บัตรประชาชนเพราะกระทรวง เกษตรหรือกระทรวงอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมนึกไม่ออกนะไอ้ที่เป็นเจ้าของตำรวจนะเฮ้ยกระทรวงมหาดไทยออกให้มึงมึงไม่ชอบประเทศนี้มึงออกไป ไอ้คนคนนี้นะผมขอเรียกว่าไอ้เลนะไอ้เลนี่มันเป็นแบบ มันฝรั่งที่เขาทอดขายชื่อดังไปทั่วโลกนะ ผมเคยตั้งข้อสังเกตนะว่าทำไมคนไทย เยอะเลยนะที่ประเทศเนี่ยเป็นล้านๆเยอะแยะเลยนะที่เป็น แฟนคลับมันนะไอ้คนคนนี้มันพูดอะไรก็ทุกคนต้องเงี่ยหูฟังว่า ไอ้หานี่มันพูดอะไรพวกกูจะต้องคล้อยตามแล้วก็เป็นกระแสคือมันมีคำพูดอันหนึ่งนะตั้งแต่โบราณนะบอกว่าโจรย่อมสรรเสริญโจรนะคนที่มันมีอุปนิสัยคล้ายกันนะมันก็จะสรรเสริญคนที่มีอุปนิสัยคล้ายกันถ้าหากว่ามัน เป็นคนต่ำช้าไอ้พวกแฟนคลับมันก็เป็นคนต่ำช้าประเทศนี้มันมาได้เท่านี้แหละผมอธิบายตามหลัก เหตุและผลนะมันไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่าคนมวลใหญ่เนี่ยมันยังอยู่แค่นี้ไงมันตามไอ้คนเนี่ยไอ้ไอ้ตำรวจเกษียณคนเนี้ยไอ้ดาว TikTok คนเนี้ย ในลึกๆแล้วอะคนไทยมันไม่มีใครอยากเกิดที่นี่หรอกมันไม่มีใครอยากได้สัญชาติไทยหรอกผมบอกตามจริงนะ ทุกคนน่ะอยากจะได้สัญชาติที่เจริญทั้งนั้นแหละไม่มีใครอยาก เป็นที่นี่อ่ะ คุณลองไปถามเลยคนไทยทุกคนนะมีใครอยากได้สัญชาติอเมริกันไหมทุกคนยกมือหมดนะ ถ้าเลือกได้นะใครมันจะมาอยากมาเกิดที่นี่ ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเรายังไม่ได้เป็นนายกเลย
ไอ้มรกตแล้วไม่จับไม่ไม่ต้องห่วงลูกไอ้มรกตพยัคฆ์ประโคนนายมรกตพยัคฆ์ประโคนที่ว่ามาดูหมิ่นผมว่าผมเป็นโจรและ เอฟ ซี ผมเป็นโจรนะครับพนักงานสอบสวนเขาเตรียมเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะวันศุกร์เย็นหรือวันเสาร์เช้าอย่างเงี้ยนะครับ โดนแน่ๆครับไม่ต้องห่วงครับโดนแน่ๆครับโดนแน่ๆนะครับ ก็สุดแท้แต่ ศาลจะ ลงโทษนะครับ สุดแท้แต่ศาลจะลงโทษ ว่าจะถึงขั้นไหนอะไรอย่างไรนะครับเราไปคาดการณ์นี้ไม่ได้นะครับ สุดแท้แต่ศาลท่านจะลงโทษนะ
สวัสดีครับคุณอาเรวัตหรือพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรและผู้ที่รักท่านทุกท่านนะครับ คุณอาเรวัตเมื่อวานผมไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผมไปที่วัดคลองตะลองนะครับเพื่อไปปรึกษากับหลวงพ่อเรื่องอันนี้แหละหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังนะครับว่าทุกคนอ่ะมีวิบากกรรมนะครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนไม่เหมือนกันนะครับ ผมได้ข้อมูลจากที่วัดนี่แหละว่าวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับจะเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมวันอาสาฬหบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับผมคิดว่าผมจะไปปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมของวัดคลองตะลองเนี่ยครับจะมีความพิเศษก็คือปิดวาจาปิดมือถือนะครับปิดการสื่อสารครับแล้วก็ตั้งสัจจะ อธิษฐานบารมีนะครับ แต่ผมก็ได้ไปปรึกษาที่ห้องประชาสัมพันธ์ครับพระหนุ่มน้อยนะครับเขาบอกว่าอาจจะมีคอร์สถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเหมือนกันนะ เดือนหน้านี่แหละเดี๋ยวจะโพสต์ลงใน ไลน์ และ Facebook อีกทีนะครับ ถ้าหากว่าเดือนหน้าเนี่ยมีคอร์สปฏิบัติธรรมอันนี้นะผมก็จะไปปฏิบัติธรรม คอร์สเดือนหน้านี่แหละครับผมก็เลย มาบอกเล่าให้คุณอาฟังนะครับว่า อันนี้คือการสำนึกผิดจริงๆนะและก็อยากให้คุณอาเนี่ยครับได้ให้อภัยนะครับ แล้วก็ขออภัยนะครับแฟนคลับที่รักพลตำรวจโท เรวัตกลิ่นเกษรทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมากราบขอโทษคุณอาเรวัตกลิ่นอักษรและ แฟนๆคลับของท่านทุกท่านครับที่ผมได้ใช้วาจาล่วงเกินอย่างรุนแรงนะ ที่ผ่านมาผมกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ ขอได้โปรดทุกท่านได้ให้อภัยด้วยนะครับเพราะว่ามายอมรับผิดนะคือทำผิดแล้วยอมรับผิดท่านก็ด่าไปนะแล้วท่านก็บอกว่าเฮ้ยไอ้มรกต เองน่ะไปค้นหาปราสาทในป่าในทุ่งนาระวังเสือกัดนะเว้ยผมก็รู้สึกประทับใจท่านนะครับเพราะว่าถึงท่านจะพูดจาเกลียดผมนะแต่ว่าท่านก็ยังมีความห่วงใยว่าเฮ้ยระวังโดนเสือกัดจริงๆแล้วนะผมไม่อยากอัดคลิปนี้นะผมอยากไปกราบท่านที่บ้านเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่า บ้านของท่านนะอยู่ตรงไหน ถ้าท่านจะกรุณานะบอกที่อยู่ผมก็ได้นะเดี๋ยวผมจะขับรถไปเลยไปกราบท่านและกราบขออภัยภรรยาของท่านด้วย วันนี้ครับเป็นการสำนึกผิดแบบรุนแรงนะ ขอกราบอภัย เอฟ ซี นะครับของท่านอาจารย์เรวัตด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็คุณอาเรวัตแล้วก็ภรรยานะครับเพราะว่า ความผิดเนี่ยคือผิดจริงๆนะไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่ามาแกล้งว่าสำนึกผิดนะครับผมอยากให้ท่านอาจารย์เรวัตน่ะ ได้ถีบผมจริงๆนะเพราะว่าผมมันหน้ามันไส้ไงเป็นคนชั่ว คือที่ท่านบอกว่าถ้าเอาตะกร้ากระเช้าไปน่ะถีบผมเชื่อนะว่าท่านถีบจริงนะเพราะว่าพฤติกรรมของผมเนี่ยมันน่าถีบจริงๆถ้าท่านอาจารย์เรวัตนะครับ ได้เห็นคลิปนี้นะคุณอาเรวัตนะครับ ได้โปรดใช้ดูเลยที่แล้วแต่คุณอานะครับเพราะว่าผมมาขออภัยเลยวันนี้ขอโทษจริงๆเลย จริงๆแล้วอยากไปที่บ้านนะครับไปกราบขอโทษนั่นแหละ
คิดว่าพี่น้องก็ได้รับชมคลิปไปแล้วนะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แอดได้นำมาเสนอให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็รับฟังนะครับยังมีอีกมากมายที่ นายมรกตพยัคฆ์ประโคนคนนี้นะครับผมขอเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ได้ยินจาก ท่านเรวัตไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็บอกว่าต้องขออนุญาตท่านเรวัตด้วยนะครับเพราะว่าแอดมินเองก็เป็น เอฟ ซี ของท่านเหมือนกันนะครับก็โดนนายคนนี้นะครับนายมรกตเนี่ยพาดพิงถึงเหมือนกันเพราะว่าเขา ไม่เฉพาะเจาะจงท่านเรวัตคนเดียวเขายังลามไปถึง เอฟ ซี ของท่านเรวัตว่าเสียเสียหายหลายอย่างนะครับพี่น้องได้ก็ได้ยินนะครับนี่แหละครับผลกรรมของคุณที่คุณ ไปพูดพาดพิงนะครับคุณไม่อยู่สุขนะครับคุณว่าให้คนไทยว่าให้แผ่นดินเกิดยังไม่พอนะครับแต่คุณยังไปพาดพิงถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นคนที่คนไทยนับหน้าถือตาท่านนะครับคือ อ่าคุณ ก็จะต้องได้รับผล กรรมที่คุณทำลงไปถึงแม้ว่าคุณจะออกมาขอโทษนะครับแต่ตอนนี้แอดมินได้ยินข่าวนะครับว่านายมรกตคนนี้ได้หลบหนีนะครับ แต่ว่า คุณจะหลบหนีไปไหนก็ไม่พ้นนะครับเพราะว่า ยังไงท่านเรวัตท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้กว้างขวางคนหนึ่งท่านยังมีตำแหน่งอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณไปแล้วนะครับ คุณออกมาพูด ตอนนี้คุณรู้สึกสำนึกผิดนะครับแต่ว่า สิ่งที่คุณพูดไปก่อนหน้านั้นทำไมคุณถึงไม่คิดนะครับตอนนี้กลัวจนลิ้นรัวนะครับพี่น้องสังเกตดูไหมครับว่าเขาพูดเนี่ยทั้งท่านเรวัตทั้งคุณอาเรวัตทั้งนามสกุลอะไรนะครับ นามสกุลจริงๆของท่านก็คือกลิ่นเกษรแต่คุณไม่ได้บอกว่ากลิ่นเกษรนะครับนั่นแหละคุณกลัวจนลนลานไปแล้วในตอนนี้นะครับเรามาคอยดูกันว่าสิ่งที่ นายมรกตคนนี้นะครับจะได้รับผล จะมีเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าท่านเรวัตท่านบอกว่าท่านไม่ยอมอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย ดำเนินไปนะครับเราก็รอชมนะครับแล้วจะรอดูว่า เขาจะมีท่าทียังไงกับต่อเรื่องแบบนี้เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เขาพูดมานะครับมันได้ออกดอกออกผลเห็นทันตานะครับเพราะว่าคุณ ดูถูกแผ่นดินเกิด คุณดูถูกคนไทยนะครับ รวมไปถึงอีกหลายๆอย่างที่ไม่แอดไม่ได้นำเสนอนะครับ พี่น้องคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ต้องบอกว่าขออนุญาต ท่านเรวัตนะครับว่าได้นำคลิปมาเสนอยังไงก็ผมก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้ที่ออกมา พูด แบบนี้นะครับ เขาจะได้รับผลตอบแทนผลกรรมยังไงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนลสวัสดีครับ